สัปดาห์ดวงD
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับสัปดาห์ดวงD อีกครั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 พฤศจิกายนนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเราจัดให้คุณเต็มๆ ถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยถือว่าเป็นกำลังใจให้แก้วและทีมงานนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆค่ะ เริ่มที่วันจันทร์ วันจันทร์ได้พระเกศมงคลในเรื่องการทำงานมีโอกาสได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานใครที่จะโกอินเตอร์ทำงานบริษัทต่างชาติ หรือจะย้ายไปที่บริษัทต่างชาติย้ายได้รวย แล้วเตือนเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ จะมีเกณฑ์หมดเงินไปกับญาติผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์เสียเงินเยอะ ฉะนั้นวางแผนซื้อประกันให้เขาจะดี และถ้ามองในเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่สุขเขาเรียกสุขสงบ ไม่มีดราม่าอันนี้แก้วชอบ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ได้ไพ่พระนางสุรสวดีชายาพระพรหมมีเกณฑ์เดินทางไปศึกษาอบรมเรียนต่อเพื่อเสริมโน้ตฮาวให้กับตัวเองไปเลยนะคะ คุณเป็นคนเก่งที่ผู้ใหญ่คัดสรรให้คุณได้ไปอบรม อย่าปฏิเสธ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของคนที่ทำงานเกี่ยวข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือข้าราชการครู มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้โปรเจกต์พิเศษที่โชว์ศักยภาพทำให้เต็มที่ ในเรื่องการเงินมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนการศึกษา หรือการลงคอร์สเรียนคอร์สสัมมนาลงไปเลยแล้วได้ผลดีนะคะ ส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์จะเจอคนรักคนถูกใจผ่านอุปกรณ์การสื่อสาร หรือจะเจอจากร้านท่องเที่ยวร้านนั่ง drink อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าดี แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสจะไปท่องเที่ยวกันได้นะคะ วันพุธ ได้ไพ่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในการทำงาน มีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนในการทำงานที่ดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเรื่องการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซม รถหรือยานพาหนะของคุณ หรือถ้าใครบอกไม่มีรถฉันเดินทางสาธารณะ ช่วงนี้จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับการเดินทาง หรือมีอารมณ์อยากจะซื้อรถของตัวเองแล้วนะคะ ก็สามารถซื้อได้กู้ผ่านแน่นอน หรือจะซื้อสดก็ไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องความรักนะคะ ค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อย ซุกไว้ใต้พรมอยู่ๆในสัปดาห์นี้มันจะผุดออกมา ให้ใจเย็นๆค่อยๆเคลียร์อย่าใช้อารมณ์ไม่งั้นพังนะคะ วันพฤหัสนะคะ ได้เทพเสาร์ความเศร้าความกังวลดราม่าค่อนข้างเยอะปัญหาจุกจิกค่อนข้างมีเยอะ เพราะคุณเป็นอะไร เพราะคุณเป็นคนเก่งไง ทุกคนเลยพุ่งเป้าปัญหาในเรื่องการทำงานมาให้คุณ คุณค่อยๆแก้เดี๋ยวดีขึ้นค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินกับคนใกล้ตัวด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องในสายตาคุณนะ แต่จริงๆมันก็ถึงเวลาที่ต้องจ่ายแล้วแหละ ขนมอะไรเงี้ยซื้อแบบของไร้สาระค่อนข้างเยอะของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดีซื้อไปเถอะ เพราะว่าคุณค่อนข้าง manage เงินเป็น ส่วนเรื่องความรักนะคะ อยากให้เขาเอาอกเอาใจ อยากให้เขาทำอะไร คุณพูดกับเขาตรงๆ อย่าคิดว่าเขารู้ใจคุณ เพราะบางครั้งคุณเองก็ไม่ได้รู้ใจเขาไปหมด การสื่อสารสำคัญกับเรื่องความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ วันศุกร์นะคะได้เทพพระจันทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่อนข้างดีพอมาสัปดาห์นี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีติดลมบนอีกเช่นกันแต่ในเรื่องการทำงานค่อนข้างมีอารมณ์หวั่นไหวมีความคิดเยอะมีความแบบ โลเลนิดนึงให้หนักแน่นเข้าไว้เดี๋ยวทุกอย่างจะดีและในเรื่องการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปเกี่ยวของสวยของงามหรือเสริมสวยให้กับตัวเองดูดีขึ้นดูหล่อขึ้นก็เสียเงินไปเพราะคุณรู้ว่าคุณจ่ายได้เท่าไหร่ นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะระวังจะมีเพศเดียวกันมาหลงรักหลงชอบหรือมาอุปถัมภ์ค้ำชูก็จัดไปถ้าคุณชอบถ้าไม่ชอบอย่าตัดเยื่อตัดใยเก็บใยเอาไว้ก่อนยังเก็บความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้แล้วจะดีในอนาคต ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ ได้ไพ่เท้าทศรถมีเกณฑ์ได้เดินทางไปกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในที่ทำงานหรือในองค์กรนั้นๆนะคะไปเดินทางไปประชุมไปสัมมนาหรืออะไรก็ตามแต่ประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสก้าวแบบก้าวกระโดดนะคะในเรื่องหน้าที่การงานถือว่าดีส่วนใครจะโยกย้ายงานก็อ่านเอกสารสัญญาดีๆนะเพราะว่าสัญญาค่อนข้างรัดกุมแล้วจะทำให้คุณอึดอัดภายหลังถ้าคุณเซ็นแบบส่งๆคุณต้องอ่านให้ดีๆเตือนไว้แล้วนะส่วนเรื่องการเงินไม่มีปัญหาทุกอย่างผ่านไปราบรื่นดีมากค่ะและความรักนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ๆผู้ใหญ่อาจจะสะกิดให้คุณวางแผนแต่งงานก็ได้นะให้ระวัง ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระแม่คงคานะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับระบบโลจิสติกนะคะเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับการประมงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่ถ้านอกเหนือจากที่แก้วกล่าวมาอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่เตือนเรื่องการงานเงินนิดนึงการเงินจะเสียเงินไปเกี่ยวกับสุขภาพระบบไหลเวียนโลหิตมีปัญหาถ้าผู้หญิงต้องระวังเกี่ยวกับมดลูกนิดนึงนะคะค่อนข้างจะต้องระวังในสัปดาห์นี้จะเสียเงินกับตรงนี้เยอะนะคะส่วนเรื่องความรักไม่มีอะไรค่ะแฮปปี้มากๆส่วนคนโสดจะเจอคนรักจากเพื่อนผู้หญิงเนี่ยแนะนำให้รู้จักนะจ๊ะ ถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้เด่นอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย